สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับคลิปสั้นนะครับในหัวข้อของ iPhone Power Up สัปดาห์ที่ 3 นะครับ iPhone Power Up สัปดาห์ที่ 3 เนี่ยเขาก็จะเน้นย้ำเกี่ยวกับคุณสมบัติ iOS ที่เราควรแชร์กับลูกค้าใหม่นะครับ หัวข้อหลักก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นการเชิญชวนลูกค้าทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาใช้ตัว iPhone นะครับ แต่ว่าเนื้อหาโดยรวมเนี่ยก็จะเน้นย้ำไปยังจุดที่ข้องเกี่ยวอย่างเช่น Move to iOS หรือว่าการช่วยการเข้าถึงพวกนี้นะครับก็คือรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากว่าทุกท่านน่ะส่วนใหญ่ก็อาจจะทราบกันว่าขั้นตอนในการย้ายมาใช้ iPhone เนี่ยมันทำยังไง ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะเจาะลึกในหัวข้อของคุณสมบัติของ iOS ที่เราควรจะแชร์ให้กับลูกค้าใหม่ของ iPhone นะครับบางคนอาจจะมีเพิ่งมี iPhone ครั้งแรกเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าคุณสมบัติเด่นๆที่มันช่วยให้ใช้งานได้ดีขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างครับก็เดี๋ยวเรามาลองค่อยๆดูกันเลยนะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการแชร์วิธีการปรับตำแหน่ง iPhone นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกให้ดูนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 อันที่ Apple ต้องการจะแชร์ ตัวแรกเนี่ยที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือเรียกว่า Widget นะครับ Widget เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยรับข้อมูลจากแอปโปรดของเราได้ทันทีนะครับ แค่เหลือบมองที่หน้าจอหลัก แล้วก็เราเนี่ยยังทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นด้วย Widget ซ้อน แล้วก็คำแนะนำ Widget นะครับ Widget ตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่หน้าซ้ายสุดนะครับของตัว iOS ของตัวเครื่อง iPhone นะครับ เราสามารถปรับแต่งตัว Widget ให้เหมาะกับตัวเราได้ แล้วก็ตัว Widget เนี่ยมันก็จะมีแอปที่ทำมา support Widget นะครับ เราสามารถเพิ่ม Widget ของคุณสมบัติแอปเหล่านั้นเนี่ยมาไว้ที่หน้า Widget ตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะเห็นด้านบนว่าจะมีให้ช่องให้เรา search ตัว Widget ด้วยนะครับ ตัวถัดมาครับก็คือเป็นคำสั่งลัดนะครับ หรือว่ามันจะใช้ชื่อแอปว่า Shortcut นะครับ เป็นแอปที่มากับตัวเครื่องอยู่แล้ว ก็คือเราสามารถใช้แกลเลอรี่คำสั่งลัดเนี่ยเพื่อทำสิ่งต่างๆ เช่น ขอเส้นทางไปยังกิจกรรมในปฏิทินของเรานะครับ โดยการแตะเพียงครั้งเดียว หรือโดยการถาม Siri ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถสร้างคำสั่งลัดของเราเองก็ได้ ตรงนี้เนี่ยในคำสั่งลัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนด้านท้ายนะครับ ว่าวิธีการใช้คำสั่งลัดเนี่ยเบื้องต้นทำยังไงบ้างก็ถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเป็นการตั้งค่านะครับ เราสามารถปรับแต่งวิธีการทำงานของ iPhone ในการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกคุณสมบัติพวกการช่วยการเข้าถึง เช่นอาจจะปรับให้ข้อความขนาดใหญ่ขึ้น หรือตั้งค่าในโหมดมืดนะครับ แล้วก็เพิ่ม Shazam ได้นะครับ Shazam ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับฟังเพลงที่เรากำลังเปิดอยู่ หรือเราไปได้ยินเพลงที่ไหนมาเนี่ย ตัวนี้มันก็จะคำนวณออกมา แล้วก็จะแสดงชื่อเพลงแล้วก็ชื่อนักร้องให้เราทราบได้นะครับ แล้วก็ในตั้งค่าเรายังก็สามารถเพิ่มการควบคุมแบบกำหนดเองต่างๆได้ในศูนย์ควบคุมนะ ศูนย์ควบคุมก็คือเป็นการกำหนดเองอยู่ที่มุมขวาบนของตัวเครื่องนะครับ เวลาที่เราลากลงมาตรงนี้เรียกว่าศูนย์ควบคุมหรือ Control Center นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ในตั้งค่านั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็น เรียนรู้วิธีการใช้ iPhone ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพื่อให้เราเริ่มใช้คุณสมบัติอย่างโหมดโฟกัสได้ แล้วเราเนี่ยก็ยังสามารถตั้งค่าวิดเจ็ตคำแนะนำเพื่อรับคำแนะนำจากหน้าจอหลักได้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่เราซื้อเครื่องใหม่มาเนี่ย มันจะมีแอปเนี่ยคอยแจ้งเตือนอยู่เสมอมันชื่อแอปว่าแอปทิปครับ ก็คือมันจะช่วยแนะนำให้เราเรียนรู้วิธีใช้ iPhone ต่างๆ เราสามารถเปิดดู ข้อมูลจาก ตัวแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ลบออกไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าไม่มีเราสามารถโหลดใหม่จาก App Store ได้นะครับ ถัดไปก็คือสิ่งที่เราควรจะแนะนำก็คือ App Store นั่นเอง App Store เนี่ยมีแอปมากกว่า 1 ล้านแอปนะครับ รวมทั้ง iPad iPhone อย่าง iPhone อย่างเดียวเนี่ยก็ตอนนี้ถ้าณปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีเป็น 10 ล้านแอปแล้วนะครับ แล้วก็ทุกแอปเนี่ย ถูกรับรองเรื่องความปลอดภัยผ่านจากตัว Apple ด้วยนะครับ เราสามารถค้นหาและติดตั้งแอปที่เราใช้อยู่แล้ว ในการรับส่งข้อความวิดีโอคอลหรือพื้นที่เก็บข้อมูล iCloud แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราด้วย Microsoft Office หรือ Microsoft OneDrive ก็ได้นะครับ ตรงนี้ระบบคลาวด์ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับแอปไฟล์ได้เช่นกันนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นแอป Apple Support นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มากับตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถโหลดได้จากใน App Store นะครับ มันชื่อแอปว่า Apple Support นั่นเอง ตัว Apple Support เนี่ยก็จะช่วยรับข้อมูลแล้วก็ มีข้อมูลที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือ iPhone แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Apple นะครับ เราสามารถแชทผ่านตัว Message หรือก็ Business Chat หรือพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของ Apple ทางโทรศัพท์เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ผ่านแอปเราก็โทรตรงหา call center ของ Apple ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะแชร์ให้กับผู้ใช้ iPhone ใหม่ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วก็สามารถแก้ได้ทุกๆปัญหาที่นอกเหนือจากที่หน้าร้านสามารถทำได้นะครับ เช่นติดข้อมูลที่เกี่ยวกับตัว Apple ID พวกนี้ ตัวถัดมาที่เราควรจะแชร์นะครับก็คือเป็นคุณสมบัติสนุกๆที่มีอยู่ใน iOS นะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Share Play นะครับ Share Play เนี่ยก็จะเชื่อมต่อเพื่อนแล้วก็ครอบครัวได้ทุกที่ ด้วยการแชร์หน้าจอแล้วก็เพลิดเพลินกับรายการทีวีเพลงอื่นๆผ่าน FaceTime นะครับ หลักการง่ายๆก็คือเราวิดีโอคอลโดยการ ใช้ FaceTime นะครับก็วิดีโอคอลหาอุปกรณ์ของ Apple ด้วยกัน ทีนี้เนี่ยพอเรา ทำการวิดีโอคอลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถแชร์ตัวสกรีนหรือแชร์หนังที่เรากำลังเปิดดูอยู่ได้ด้วยนะครับ ผ่านตัว FaceTime ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เวลาที่ เราอยู่ห่างไกลกันหรือเราอยากจะดูหนังร่วมกัน โดยที่เราอาจจะต้องกักตัวอยู่คนละที่ครับเราสามารถดูหนังเรื่องเดียวกันไปพร้อมกันได้ระหว่างที่เราพูดคุยสนทนา FaceTime นะครับถือว่าดีทีเดียว แล้วก็ทีเด็ดเลยของตัว FaceTime นะครับ ซึ่ง จากที่ผมพูดไปว่าปกติมันต้อง วิดีโอคอลกันเนี่ยผ่านตัวอุปกรณ์ของ Apple ด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยเราสามารถวิดีโอแชทกับเพื่อนๆใน Windows หรือว่า Android ได้นะครับ โดยการแชร์ลิงก์ได้ง่ายๆ ก็คือตัว FaceTime เนี่ยเราสามารถสร้างลิงก์ขึ้นมาได้นะครับ จะมี Create Link แล้วก็ เอาลิงก์เนี่ยไปให้เพื่อนๆของเรา โดยที่เพื่อนของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Apple ID เพื่อเข้าร่วมนะครับ ก็คือเป็นการวางลิงก์เพื่อให้เขาเข้าร่วมวิดีโอคอลเลย ตรงนี้ก็ถือว่า Apple ได้ทำสักทีนะครับ ก็คิดว่ามีโปรเจกต์มานานแล้ว แล้วก็พยายามจะพัฒนาให้ใช้งานได้อย่างเสถียรมากขึ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราจะวิดีโอคอลผ่าน FaceTime โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขามีโทรศัพท์ Android หรือว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์ Windows อย่างเดียว ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คุณสมบัติ iOS ที่ควรแชร์กับลูกค้าใหม่ของ iPhone นะครับ ตรงนี้สำหรับiPhone Power Up สัปดาห์ที่ 4 ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ